จุดนี้เคยถูกใช้เป็นพื้นที่สำหรับผลิตปุ๋ยอินทรีย์ในโครงการ 9101 ของชาวบ้านท่ากูบ ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ เมื่อปี 2560 ชาวบ้านมองว่าเป็นโครงการที่ดีและอยากทำต่อ แต่ยังขาดเงินทุนจัดซื้ออุปกรณ์ ต่อมามีหน่วยงานหนึ่งประสานให้ชาวบ้านจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อจัดทำโครงการหางบประมาณมาจัดซื้อเครื่องอัดเม็ดปุ๋ย เพื่อให้สามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ แต่สุดท้ายก็ยกเลิกโครงการไป
มาติดต่อว่า จะซื้ออุปกรณ์เครื่องจักรอะไรมาให้ แล้วก็จะทำลานตากให้ ตอนนั้นเขามาเร่งเพราะว่ามันใกล้จะปิด งบประมาณอะไรแบบนี้นะ ก็จากนั้นก็ หายเงียบไปแล้ว <laughs> ไม่ติดต่อมาแต่ก่อนเขาก็โทรมาเรื่อย จนเดี๋ยวนี้คิดว่า จนชาวบ้านไม่ค่อยมั่นใจแล้ว <laughs> ว่าเขาจะมาจริงหรือไม่มาแบบนี้แล้ว
ตัวแทนกลุ่มเกษตรกรให้ข้อมูลว่า หลายปีที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานทำโครงการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ลดการใช้ปุ๋ยเคมี แต่เมื่อโครงการสิ้นสุดก็มีไม่กี่ชุมชนที่ยังเดินหน้าต่อได้ จึงขอให้ภาครัฐทบทวนความสำเร็จและความล้มเหลวโครงการที่ผ่านมา หากจะทำโครงการใหม่ๆเพื่อแก้ปัญหาปุ๋ยแพงและอยากให้สานต่อโครงการเดิมเน้นส่งเสริมกลุ่มที่มีความพร้อมผลิตปุ๋ยใช้ในชุมชนได้จริง จากจังหวัดชัยภูมิทีมข่าวเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อพบกับเกษตรกรกลุ่มปุ๋ยสั่งตัดที่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาด พวกเขาบอกว่าโชคดีที่ทางกลุ่มได้รับการสนับสนุนจากนักวิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ศึกษาการทำปุ๋ยสั่งตัดหรือการผลิตปุ๋ยเคมีตามความต้องการของดินและพืชเพื่อให้ได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพเหมาะสมกับพื้นที่และใช้ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ได้ซึ่งจะช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีซึ่งมีราคาแพง
นอกจากการแนะนำให้ใช้ปุ๋ยเคมีแล้ว กลุ่มยัง แนะนำสมาชิกให้ใช้ปุ๋ย อินทรีย์เพิ่มเข้าไป ในหลายปีข้างหน้า 3-4 ปีจะได้มีการลด การใช้ปุ๋ยเคมีลง มาเพิ่มในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องทำการวิเคราะห์ตัวอย่างดิน อยู่สม่ำเสมอว่า ดินขาดธาตุอาหารอะไร
เกษตรกรมองว่าปุ๋ยเคมียังมีความจำเป็น นโยบายที่จะให้ทำเกษตรอินทรีย์หรือใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวอาจไม่ใช่ทางออกที่เหมาะสมกับทุกพื้นที่แต่หากจะแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบภาครัฐต้องส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรผลิตปุ๋ยเองได้ สามารถจัดซื้อแม่ปุ๋ยในราคาที่ถูกลง และขอให้หน่วยงานภาครัฐ โดยเฉพาะนักวิชาการเกษตร ลงพื้นที่ติดตามดูแลให้คำแนะนำเพื่อให้เกษตรกรต่อยอดโครงการผลิตปุ๋ย ทั้งปุ๋ยสั่งตัดและปุ๋ยอินทรีย์ได้ ไม่ใช่เป็นโครงการที่ทำเฉพาะช่วงที่มีงบประมาณมาสนับสนุน แต่เกษตรกรสามารถบริหารจัดการต้นทุนกำไร ผลิตปุ๋ยได้อย่างต่อเนื่องไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน